เรื่องของ กฎหมายที่มีการรณรงค์กันอย่างยาวนานนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาน่าจะเป็นกฎหมายภาคประชาชน กฎหมายเดียวที่บังเอิญบังเอิญไปตรงกับกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมด้วย ก็เลยได้รับการพิจารณาเป็นกฎหมายแล้วก็ผ่านเป็นกฎหมาย แต่ว่ามันไม่ถึงฝันค่ะ มันยังไม่ถูกบังคับใช้ จริงๆแล้วมันจะถูกบังคับใช้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ อย่างไรก็ดี เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการเขียนไปว่าวัสดุอุปกรณ์ยังไม่พร้อมต่างๆ ทำให้ขอ ยกเว้นไม่บังคับใช้ในมาตรา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ต้องทำวัดปฏิบัติอย่างนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการทรมานอย่างนี้เนี่ย ขอเลื่อนไปได้ไหมจนถึงเดือนตุลาคมให้มีงบใหม่มาก่อน แล้วค่อยทำตามข้อนี้ได้ ก็มีการยันมาตลอดเลยนะคะว่าเอ๊ะมันสมควรหรือไม่สมควรอย่างไร แต่ว่าล่าสุด วันนี้เรื่องนี้เข้าครม.แล้วค่ะ แล้วในช่วงเที่ยงที่ผ่านมา คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกค่ะว่าครม.เห็นชอบแล้วว่าได้ขยายกำหนดเวลาให้มีผลบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในมาตรา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ออกไปก่อน ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ออกมาเป็นพรก.ค่ะ แต่ว่า ตัวข้อกฎหมายอื่นที่ไม่ใช่มาตรา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย ก็จะมีผลเริ่มบังคับใช้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ อ่า มาดูนะคะว่ามาตราที่ได้มีการขยายเวลาบังคับใช้ออกไปมีสาระสำคัญแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมตัวค่ะ มาตรา ยี่สิบสอง บอกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับผิดชอบต้องบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องขณะจับ และควบคุมจนกระทั่งส่งตัวให้พนักงานสอบสวนหรือปล่อยตัวบุคคลดังกล่าว ก็คือต้องมีคลิปตลอดแหละว่าทำอะไรยังไงบ้างเพื่อที่คลิปเนี่ยแหละจะได้เอามาคุ้มครองตัวเจ้าหน้าที่ ถ้าเกิดว่ามีการกล่าวหาว่าโอ้ยเจ้าหน้าที่เอาไปซ้อมอะไรแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็จะได้มีคลิปได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีการซ้อมจริงเนี่ยจะได้มีหลักฐานแหละว่ามีการซ้อมอย่างนี้เนี่ยนะคะ มาตรา ยี่สิบสาม บอกว่าในการควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้รับผิดชอบต้องบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัว มาตรา ยี่สิบสี่ เป็นเรื่องการเข้าถึงข้อมูลของผู้ถูกควบคุมตัว ส่วนมาตรา ยี่สิบห้า เป็นการไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวกรณีอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของกฎหมาย และเมื่อต่อความเป็นส่วนตัว เกิดผลร้ายต่อบุคคลหรือเป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนสอบสวนค่ะ ทางภาครัฐให้เหตุผลอย่างไร คุณรัชดาบอกว่าความจำเป็นที่ต้องขยายเวลาบังคับใช้มาตรา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เนี่ย เพราะว่าต้องมีการปรับปรุงดำเนินการบทบาทและหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมในระดับหน่วยปฏิบัติ อย่างเช่นตำรวจ กรมการขนส่งทางบก กรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.เป็นต้น ซึ่งขณะนี้ยังมีข้อขัดข้องที่ต้องดำเนินการอย่างเช่น ต้องจัดซื้อกล้องติดตัวเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง แสนตัวต้องมีกล้องติดรถยนต์ควบคุมผู้ถูกจับกุม หนึ่ง พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตัว ต้องมีกล้องติดสถานที่ควบคุมตัวผู้ถูกจับ หกพัน กว่าตัว รวมถึงต้องจัดทำระบบจัดเก็บข้อมูลหน่วยความจำระบบคลาวด์ ซึ่งต้องดำเนินการจัดซื้อด้วยวิธีการประกวดแบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding ซึ่งต้องใช้เวลาค่ะ แล้วก็บอกว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมบุคลากรก่อน ต้องฝึกอบรมบุคลากรในการใช้อุปกรณ์บันทึกภาพและเสียง ซึ่งมีหลายยี่ห้อและวิธีการที่ใช้แตกต่างกัน ก็เลยจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญในการใช้งาน และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครม.ก็เลยให้ขยายเวลาให้ไปเลื่อนบังคับใช้มาตรา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ของเจ้าตัวพรบนี้เนี่ยในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม อย่างไรก็ดีค่ะ ทาง Today Live ของเราก็ไปสอบถามมูลนิธิผสานวัฒนธรรม ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนกลางที่ขับเคลื่อนกฎหมายนี้นะคะ ทางมูลนิธิผสานวัฒนธรรมเนี่ยแสดงความไม่เห็นด้วยนะคะ โดยคุณพรเพ็ญคงขจรเกียรติมูลนิธิผสานวัฒนธรรมบอกว่าไม่ควรนำเรื่องวัสดุอุปกรณ์มาเป็นข้ออ้างในการไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการทรมานและอุ้มหายที่สำคัญนี้ เพราะถ้าเกิดว่าประกาศใช้ไปเนี่ยแต่บันทึกภาพต่อเนื่องไม่ได้ อย่างนี้มันก็ลดความเสี่ยงไม่ได้อยู่ดี ไม่ ไม่ต่างอะไรเลยกับการที่ไม่ประกาศกฎหมาย เป็นพยานหลักฐานทางคดีอาญาได้ด้วย แล้วก็ถ้ามีกล้องหรือว่ามีอะไรมีมาตรการต่างๆที่ใช้ได้เลยเนี่ย มันก็จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับประชาชนได้ด้วย ดังนั้นเขามองว่ามติครม.ที่ขอซื้อกล้องก่อนของงบก่อนขอฝึกอบรมก่อน เขามองว่าไม่ใช่เหตุผลที่ดีในการที่จะชะลอเรื่องนี้ออกไปค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่ามันอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ระบุว่าในกรณีเพื่อเกิดประโยชน์ในอันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือป้องกันภัยพิบัติสาธารณะ พระมหากษัตริย์จะทรงตราพระราชกำหนดให้ใช้บังคับดังเช่นพระราชบัญญัติก็ได้ แต่ว่าในกรณีนี้การออกพรกนี้ออกมาเนี่ย มันไม่ใช่เหตุที่เข้มแข็งพอที่จะสามารถออกพรกมาเพื่อใช้ในการเลื่อนพระราชบัญญัตินี้ออกไป ทางคุณพรเพ็ญแล้วก็ภาษาวัฒนธรรมก็เลยมองว่าการตราพระราชกำหนดครั้งนี้เป็นพรกครั้งนี้เนี่ยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ทางนี้ก็ยืนยันนะคะว่ามาตราอื่นมีผลบังคับใช้ตามกำหนดเดิม ยกเว้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เนี่ยแหละ ซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญนะว่าถ้าเกิดว่ามีการควบคุมตัวเพื่อป้องกันการถูกซ้อมเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอ่อมีการบันทึกภาพอยู่ตลอดเวลา อันนี้เนี่ยในส่วนนี้ก็จะถูกชะลอไปก่อนนะคะ ทั้งนี้ เขาก็ยืนยันว่า แม้เจ้าตัวมาตรา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า จะยังไม่ถูกบังคับใช้ ระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปจัดซื้อกล้องอุปกรณ์ต่างๆ แต่ตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมาตราอื่นก็ยังต้องทำตามอยู่นะ วันนี้มติครม.ไม่ใช่การเลื่อนบังคับใช้ทั้งฉบับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการทำผิดในมาตรานี้เนี่ยโดยที่เอ่อไม่เกี่ยวกับมาตรา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ ก็ยังถือว่ามีความผิดอยู่ เพราะว่ามันจะบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ
สำนักข่าว TODAY ข่าว ความรู้ ดู TODAY